พี่ว่านห่วงไหมคะว่าต้องไปล้มลุกคลุกคลานอะไรเงี้ย
ห่วงไหมก็ เขาปล่อยค่ะเขาปล่อยแบบเห็นว่าเราแบบทำงานก็ดูแบบ enjoy ตอนแรกก็มีความกังวลว่าจะโอเคไหมเพราะมันเหมือนแบบพลิก character เลยแล้วก็ด้วยความที่ปกติเราไม่ได้เป็นคนแบบสมบุกสมบันหรือออกไปแบบทำ activity เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะพอมาเห็นเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความภูมิใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็เอิดกับเขาได้ว่าเฮ้ยเราก็เท่นะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่เราบอกว่าเราเท่นะพี่ว่านตอบมาว่าไงบ้าง
เขาก็เหมือนจะไม่เชื่อแต่ก็บอกเขาว่าเดี๋ยว มารอดูในโรงภาพยนตร์แล้วจะรู้เดี๋ยวจะต้องมาให้เราสอนว่ากลิ้งยังไงกลิ้งยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเขาได้ดู teaser หรือยัง
ยังไม่ได้ดูเลยค่ะเขายังไม่ได้ดูแล้วคือ teaser แบบเห็นน้อยมากแบบเห็นนิดเดียวเพราะว่าตอนนี้มันยังอยู่ในขั้นที่เราพยายามที่จะเติมให้สมบูรณ์มากที่สุดค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะอัปเดตความรักเลยแล้วกัน
โอ้ย ถึงว่าเข้าเรื่องก็ดีค่ะเรื่อยๆเลยเรียบง่ายเหมือนเดิมค่ะใช่สู้คู่น้องไม่ได้หรอกค่ะตอนนี้
เห็นอัดคลิปลง TikTok อัดคลิปลงนู่นลงนี่เต้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยซ้อมกันนานไหมแต่ละคลิป
ไม่นานแล้วก็คือจะเป็นเรื่องของการที่แบบเขาส่วนใหญ่เขาจะให้แค่ take เดียว เขาบอกว่าพอแล้วพอแล้ว real real ดีนะคะที่เราบอกว่าเฮ้ยถ้ามันยังไม่ถูกนะขออีกนิดนึงอะไรเงี้ยจะเป็นเรื่องของเวลาที่เราแบบทำงานอะไรอย่างนี้ร่วมกันก็จะมี การทำงานที่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไปกันได้อยู่
จริงเข้าปีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฟังว่าน่าจะปีที่6นะคะ6ไม่ได้นับเลยเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยได้นับอะไรแบบนี้แต่คิดว่าถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณปีที่6ค่ะ
มีทริคอะไรที่ทำให้เรารักกันยาวนานขนาดนี้ไหมคะ
ปล่อยผ่านไปบ้าง <laughs> อันนี้เรื่องจริงเราไม่ต้องแบบไปจู้จี้จุกจิกในทุกเรื่องอาจจะเป็นความโชคดีที่ฟางกับพี่เขาเนี่ยสนใจในด้านดนตรีแล้วก็ด้านการทำงานที่ค่อนข้างคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่มีปัญหาในเรื่องของการทำงานที่เข้าใจว่าเวลามันค่อนข้างน้อยอะไรอย่างเงี้ยรวมถึง ชีวิตส่วนตัวก็เป็นคนติดครอบครัวเหมือนกันก็จะไม่ค่อยได้แบบหวือหวาในเรื่องความรักหรือว่าต้องเจอกันตลอดต้องตัวติดกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นเรื่องของนิสัยด้านความรักที่มีความคลิกกันบางอย่างเนี่ยก็เลยอยู่ได้มายาวมากพอพี่ให้นับมันก็แบบยาวเหมือนกันนะ <laughs> ยาวเลยค่ะ
อะไรในตัวเขาคะที่ทำให้เรารู้สึกว่ารักเขามากเลยตอนนี้
โอ้ย น่าจะเป็นความสม่ำเสมอค่ะคือว่า ไม่มีดอกไม้ยังไงก็ไม่มีดอกไม้อย่างนั้นเลย คือไม่มีช่วงโปรแต่ว่าเป็นเรื่องของความใส่ใจแล้วก็ความเป็นผู้ใหญ่ในเรื่องของการให้คำปรึกษาเรามากกว่าค่ะ
แต่ถึงจะไม่หวือหวาหลายๆคนก็มองว่าคู่เราเป็นคู่ที่น่ารักจากคลิปที่เห็นว่าจะใน YouTube หรือใน ต่าง
เพราะว่า moment ที่น่ารักอะมันอาจจะเป็น moment ของการใช้ชีวิตจริงๆมากกว่าไม่ใช่การจัดตั้งอะไรเงี้ยเพราะว่าการที่เราจะแบบเฮ้ยจะถ่ายนะแล้วก็ให้เอาดอกไม้มาให้หรือว่าให้เอาของขวัญมาให้มันจะเขินทั้งคู่ด้วยความที่มันไม่ใช่ตัวเราเองอะไรเงี้ยก็จะเป็น moment ที่ส่วนใหญ่ฟางเองก็ไปเห็นมาจากคนอื่นแอบถ่ายมาอย่างงี้มากกว่าค่ะ
แล้วน้องฟางถ่ายภาพยนตร์แบบนี้ได้มีเวลาไปเติมความหวานอะไรกันไหม
จริงๆก็ไม่ค่อยนะคะ เพราะว่านอกจากถ่ายหนังฟางก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ค่ะ ฝากเลยแล้วกันนะคะ ถ้าเธอรู้ว่าฉันเหงาเพิ่งปล่อย MV ใหม่ไปก็คือเป็นช่วงที่ทำงานเพลง แล้วก็ปีนี้คือเหมือนกับพี่ว่านเองก็น่าจะทำอัลบั้มเต็มด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ได้เจอกันบ้างที่ค่าย Spicy Disc ยังโชคดีที่ได้ทำงานที่เดียวกัน
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นเพลงที่คราวนี้เหมือนได้กลับไปร่วมงานกับพี่เอฟูกับพี่ก๊อฟซึ่งเป็นคนที่ทำกามิกาเซ่ให้เรามาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ ก็มีแฟนๆเข้ามาบอกว่าเออคิดถึงอะไรเงี้ยแล้วก็รอว่าคอนเสิร์ตสรุปจะได้จัดไหม ก็คิดว่าปีนี้น่าจะได้จัดค่ะ
อ่ะ ย้อนกลับไปเรื่องความรักนิดนึงพอเข้าปีที่6ก่อนหน้านี้ที่บ้านเหมือนเคยให้สัมภาษณ์ว่ามีคุยกันเรื่องแบบแต่งงานบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรื่องนี้มันเรื่องของแบบเวลาเรื่องทุกอย่างด้วยคือเราก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวให้มันแน่นอนก่อนแล้วค่อยบอกละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้จริงๆก็มีคุยกันถึง
เกินแม่บอกว่ายังก่อนถามคุณแม่แม่บอกยังก่อนลูกทำงานไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อนาคต ยังก่อน เดี๋ยวไม่ใช่เร็วๆนี้เนาะ
ก็น่าจะอีกสัก พักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่
ตอนนี้เห็นคู่ เฟย์กับเฮียบอยนี่หวานกันมาก
คู่น้อง
เรามีการแซวอะไรเขาบ้างไหม
ก็แซวว่ารอดูต่อไปนานๆนะคะ <laughs> ไม่แต่เขาด้วย nature เขาเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าหวานอยู่แล้วในเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไม่เปรียบเทียบ <laughs> มันไม่เหมือนกันนะคะใช่
หลังพอเห็นน้องแบบ in love ขนาดนี้ช่วงนี้ได้เจอเฟย์บ่อยไหมคะหรือว่าน้อยลง
เจอบ่อยเจอบ่อยเพราะว่าเจอที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ยังนอนห้องเดียวกันอยู่อะไรเงี้ยก็จะเจอที่บ้านมากกว่าแต่ว่ากิจกรรมระหว่างวันก็จะแยกย้ายกันไปฟางไปทำงานบ้างเฟย์ก็ไปทำงานของเฟย์บ้างคือตอนนี้คือเราเหมือนกับแทบจะทำงานแยกกันเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ดูน้องอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็น้อง happy เราก็แบบดีใจค่ะ
ก่อนหน้านี้หลายคนมองว่าเราเป็นแม่สื่อ <laughs> แม่สื่อให้
ไม่
จริงหรือเปล่า
ไม่จริงไม่จริงโอ้ยอันนี้ต้องเรียกเขามาตอบแล้วล่ะไม่จริง
เพราะก่อนหน้านี้ที่จะมีข่าวแบบว่าคบกันเลยก็เห็นแบบว่าฟางแบบว่าถ่ายรูปกับบอยปกรณ์อะไรอย่างนี้
อ๋อใช่คือก็รู้จักกับพี่บอย คร่าวๆเฉยๆค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบสนิทกันคือเคยเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ่านๆแต่ไม่ได้พูดคุยกัน แต่ว่าเขาไปคุยกันเองไม่เกี่ยวกับเราเลย
เรียกว่าตอนนี้ดูน้องอยู่ห่างๆ
ดูอย่างห่างๆอย่างห่วงๆ <laughs> โอเคค่ะ
แล้วมี plan จะไปเที่ยวไหนไหมคะ
ปีนี้ฟางไปเที่ยวมาค่อนข้างเยอะต้นปีก็ไปอเมริกาแล้วก็ ไปอังกฤษมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปงานรับปริญญาน้องที่ออสเตรเลียคืออีกนิดนึงคือค่ายจะไล่ฟางออกแล้วอะบอกว่าทำงานบ้างก็คิดว่า ถ้าหมดจากทริปที่จำเป็นที่จะต้องไปแล้วก็ปีนี้ก็อาจจะทำงานยาวๆเพราะว่าปลายปีน่าจะมีโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่างอีกเยอะเลยค่ะ
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ